สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปูนะคะ คลิปนี้จะชวนมาทำป่นปลาทูแห้งทำแบบง่ายๆบ้านๆแต่อร่อยมากค่ะ พร้อมเคล็ดลับเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยให้ป่นปลาทูแห้งของเรา มีความหอมอร่อยพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ปลาทูค่ะ ซื้อมาจากโลตัส เดี๋ยวทอดก่อนนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ก็จะมีพริกนะคะ หอมแดงกระเทียมค่ะ อันนี้จะคั่วนะคะ ให้หอมเลยค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงนะ จะได้ไม่ไหม้เร็วค่ะ นิดเดียว แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเกรียมค่ะ คั่วจนพวกพริกหอมกระเทียมนะคะ สุกนะคะ แล้วก็เกรียมๆนะคะ อร่อยค่ะ ผู้ชอบเอ่อทำให้เกรียมๆนิดนึงนะคะ ตำพริกหอมกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อปลาทูที่แกะแล้วลงไปเลยจ้า แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ ปลาทูเค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ เดี๋ยวปู้ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้พอแล้วค่ะ ใครจะใส่มะนาวลงไปก็ได้นะคะ แต่ปู้ทำแบบอีสานแท้ๆไม่ใส่มะนาวนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ปู้อยากได้ความหอมนะคะ ของหอมเจียวนะ ก็จะใส่หอมเจียวลงไปโขลกด้วยค่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ปกติเขาก็ไม่ได้ใส่กัน แต่ว่าปู้ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ตำแค่พอเข้ากันนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ จัดใส่ถาดนะคะ น่ากินไหมคะ ผักนะก็จะมีดอกหอมนะคะ ดอกหอมลวก มะระขี้นกลวกนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรยอดมะระค่ะ อันนี้เอามะนาวมาวางนะ เผื่อจะบีบใส่ไปนิดนึงนะคะ ตอนที่รับประทานนะ ปกติก็ถ้าเป็นป่นแบบอีสานแท้ๆยังไงก็ไม่ใส่มะนาวค่ะ แต่แล้วแต่ความชอบ ซึ่งระยะหลังๆมานะ ปู้ก็บางทีก็บีบใส่เหมือนกันค่ะ ถ้าเผื่อเป็นป่นแห้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่เป็ดต้มค่ะ พอดีที่บ้านไม่ชอบไข่ต้มยางมะตูมนะ ก็เลยต้มสุกเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ จากปลาด้วย รับประทานปลาก็ทำให้ย่อยง่ายด้วยค่ะ บางทีบางมื้อก็ไม่อยากกินเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ ก็จะทำเมนู อันนี้ละค่ะ รับประทานค่ะ เน้นปลาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดต้มนะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ